เดี๋ยวไปยุ่งของน้อยเย็นดีนะนี่เดียว
เฮ็ดเนี่ย
นี่แหละเขาเรียกว่า สมัยแต่กี้บ่มีเครื่องขูดเครื่องบดก็มีอันนี้ละลูก เป็นการเป็นงานน่ะนั่งขูดกระต่ายซุ่มกัน <laughs> ขูดเอาเปล่าเนาะแม่เนาะขูด
อยากกินหยังก็มา เป็นแพ้มันฮ้อน มันบ่มีหม้องสิอยู่ เมียงของเมียง ผ่อนผ่อน
ขนมไทย มื้อนั้นเด็กก็เอาไปไว้ในหน้ารถเนาะ พากันกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อไปฮอดบ้านไปเบิด บ่ต้องใส่หลายมันสิหวานใส่พออ่อยมอย ผู้ใดมักหวานก็ใส่หลายๆผู้ใดบ่มักหวานก็ใส่พอแซ่บๆแม่อันนี้ใส่กะทินำบ่
บ่ คั่นแป้งก่อน
อ๋อกะทิใส่กับแป้งวัยรุ่นแรงดีก็ยังเฮ็ดยากอยู่อันเสียมเสียบพริกนะ
อืมเป็นหกแล้ว
เนี่ยเนี่ยพุ่งมาแล้วนะ นี่มือไปแต่ว่า
หอมมากเลยอ่ะ ไม่ได้กินเลยเด็กหอมคุณได้ใส่ขนมแม่นี่มาหอมแป้งยังไงแน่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 ไปอยู่กับพ่อกันไป
เดี๋ยวเทใส่อีกจ้า
นี่มา
อันนี้ก็หอมนะเนี่ยหอมกลิ่นอ่ะกะทิ อะไร
ได้
มันอยาก
เปียกก็มันหอนมันมือหอนเอาเนาะ
กินนะ แล้วไปกินเอาไปก็แต่ง กินเอากินน้ำมือ
เปิดน้ำใส่ขวด
ได้
เปิดน้ำให้น้ำเบิดเด็ด
มีเช้าเนี่ยอาบน้ำเนี่ย เนี่ย
เว้ยอย่าเอามาออกอากาศเด้อนั่นนะทั้งนั้นนะ
ไป
พี่เด็กกามื้อนี้พี่เด็กกาห่อขนม
ไปลุกไป
เห็นไหมพี่ดาอยากกินขนมใส่ไส้พี่เด็กการอบนี้พี่เด็กกาทำเองเลย
โคง่ายๆพูด
ว้า
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้า
ว
เอาความไปก่อน เออ
เออไม่อยากเรื่องแง่ของข้าด้วยนะ
ฝั่งนี้ของพี่เด็กกาฝั่งนี้ของพี่เกด